หรือว่ากรรมสิทธิ์อะไรต่างๆของมูลนิธิที่ยังคงเหลืออยู่ณขณะนั้นเนี่ยจะตกไปอยู่มูลนิธิ ของคุณธรรมนัสพรหมเผ่าตรงเนี้ยครับคุณกันอยากให้คุณกันชี้แจงนิดนึงว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ
ครับ อันนั้นคือถ้าล้มเลิกใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยมูลที่ที่เราตั้งมาก็คือตั้งก่อนที่ตึกสตงนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าทุกคนจำได้ก็คือ ผมกับคุณธรรมนัสเราก็เจอกันในเรื่องของงานการช่วยเหลือสังคมนะครับการจะตั้งมูลนิธิเนี่ยผมก็ขอคำปรึกษา จากเขา นะก็ขอคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิว่ามันต้องทำอะไรยังไงบ้างก็ขอคำแนะนำนะครับซึ่ง เอาตรงๆก็คืออันนั้นมันก็คือข้อหนึ่งที่เขาอยากจะมันเป็นระเบียบนะที่จะต้องให้ลง ซึ่งเราก็ไม่ได้คิดจะล้มเลิกอะไรผมพูดตรงๆนะ ก็เลยใส่ไปนะครับแต่ด้วยอาจจะเป็นความ ไม่ได้คิดว่ามันจะมีวันนี้เนาะส่วนหนึ่ง นะครับก็ ไม่ได้ตั้งใจจะล้มเลิกก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งผมไม่อยู่ มูลที่มันก็จะต้องขับเคลื่อนต่อไปอยู่แล้ว นะครับแต่พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมามันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะเอาอย่างแรกนะวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำผิดอะไรแต่อาจจะไม่ได้ถูกใจหลายๆคนนะครับแต่ผมเป็นคนที่ฟังคน ผมพูดคำนี้ผมเป็นคนที่ฟัง นะถ้าทุกคนรู้สึกไม่สบายใจ นะเมื่อกี้ผมให้เปลี่ยน ไปทำในมูลนิธินะที่ หลายคนอาจจะมีความสบายใจ นะแต่ผมยืนยันชัดเจน ประเด็นที่บอกว่าล้มเลิกแล้วจะต้องไปตกที่ใครอะไรยังไงนะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะล้มเลิกทุกวันนี้ก็ไม่มีเป้าหมายนะก็ยังจะไปต่อ นะครับแล้วตอนนี้ถ้าภาพรวมของมูลนิธิเนี่ยถ้าตามโครงการ ตามรูปแบบที่เราวางไว้หรือเงินรอจ่ายตอนนี้ มูลนิธิติดลบหลัก10 ล้านนะ ไม่ใช่เงินติดลบนะครับนะที่เรารอจ่ายตอนนี้อาจจะยังมีเงินอยู่ แต่ถ้าเราจ่ายตามโครงการที่เราไปสร้างถนนอยู่อะไรต่างๆนานาเนี่ยโดยถ้าเราไม่ได้เปิดบริจาคเพิ่มเลยหรือเปิดอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยเนี่ยก็อาจจะเนี่ยตอนนี้มันก็ติดลบอยู่ผมถามว่าเราไม่เคยซื้อทรัพย์สินเป็นชื่อของคนอื่นเลยไม่เคยเนี่ยทรัพย์สินมูลนิธิก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรก็มีแก่รถเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เอาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะ
กันเขาชอบช่วยเหลือพี่น้องนะครับ ประกอบกับผมก็ทำมูลที่ในช่วงที่ไม่ได้เป็นอะไร เราลงพื้นที่ก็เจอกัน ก็เคมีมันตรงกันก็ช่วยเหลือกันนะครับรู้จักแรกๆก่อนแต่งงานเขาก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ชุมชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครลงพื้นที่ด้วยกัน ไปเจอกันโดยบังเอิญ นะครับ แล้วก็ได้สนิทสนมกันคบกันก็เห็นว่าเขาทำเพื่อสังคม อะไรที่เรามีเครือข่ายสนับสนุนได้ก็สนับสนุนเต็มที่ แต่ไม่ใช่เป็นปัจจัยเรื่องเงินทองนะอันนี้ต้องปฏิเสธเลยครับ ผมเป็นคนที่ว่าชอบอยู่บนความจริงนะครับ ไม่ต้องไปเสแสร้งนะครับ น้องเขามีปัญหาก็ให้กำลังใจ นะครับไม่มีประเด็นอะไร เราไม่ได้คบกันและไปสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน เราคบกันเพราะเราไปช่วยเหลือประชาชน แต่จริงๆผมต้องชื่นชมน้องเขานะน้องเขาเก่งนะ ทั้งน้องรัชนกน้องโรมเขาเก่งนะครับ ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์พรรคหรือการทำงานนะครับ ที่เป็นการสะกิดให้สังคมได้เห็นบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องผมยังชื่นชมนะครับ อันนี้อะไรที่เขาทำดีเราต้องชื่นชมเขานะเราต้องเข้าใจว่าการเป็นนักการเมืองใครมีแสงและไม่มีแสง ใครมีแสงเยอะก็ถูกดับแสงเป็นบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ว่าเราอย่าไปสนใจเรื่องนี้การเป็นนักการเมืองในสิ่งสำคัญที่สุดผมเป็นสสเนี่ย คนพะเยาเลือกผมมา50,000 กว่าเสียงนี่คงไม่ธรรมดานะครับ แต่ในขณะพรรคตรงข้ามที่ห่างกัน 2-3 หมื่นเนี่ยนะครับก็คนพะเยาเอาผมก็ทำอะไรให้คนพะเยาเราชอบฮะสนุกดี เพราะงั้นชีวิตก็ไม่มีรสชาติ